สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะหยิบเอาหนังจากไตรภาค Three Colors Trilogy นะครับ ซึ่งเป็นภาคที่ 2 นะครับ นั่นจะมีชื่อว่า Three Colors ตอน White นะครับ เรื่องนี้ออกฉากข้างหน้าไปในปี 1994 มีความยาวประมาณอยู่ที่ 1 ชั่วโมง 31 นาที เรท R ประเภทของหนังนะครับ ก็คือดราม่า comedy และก็ romance นะครับ เขียนบทและกำกับโดยคริสตอฟ คิสลอฟสกี้นำแสดงโดยซิบิทเมตซามโมคาลสกี้และจูลี่เดปิตี้นะครับ ตัวภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะว่าด้วยเรื่องราวของแคโรหนุ่มชาวโปแลนด์คนหนึ่งนะครับ ที่ดวงซวยโดนภรรยาชาวฝรั่งเศสของเขาอย่างโดมินิกยาลานะครับ และตัวของโดมินิกเนี่ยก็ได้ใส่ความตัวของแคโรว่าเป็นคนเผาร้านของตัวเอง จนทำให้ตัวของเขานะครับต้องหนีมาอยู่ที่โปแลนด์ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขา เพื่อวางแผนที่จะแก้แค้นให้ ภรรยาของเขาให้อย่างสะสม โดยตัวภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่หนังแบบล้างแค้นแบบโอบอยหรือ Gangs of New York อะไรนะ แต่หนังเรื่องนี้มันเป็นหนัง comedy ที่ผมบอกเลยนะว่ามันเป็นหนังที่แบบเอาไว้ดูเวลาว่างๆนะครับนั่นเอง โดยตัว part นี้นะครับมันจะบอกเล่าเรื่องราวแบบเกี่ยวกับเรื่องของแบบวิถีชีวิตของแบบจริงๆเนี่ยมันเป็นหนังที่ว่าด้วยเรื่องราวของ อะไรนะ เกี่ยวกับแบบการอพยพนะครับนั่นเอง ซึ่งเอาเข้าจริงเนี่ยนับตั้งแต่หลังสงครามเย็นเนี่ยคนในยุโรปตะวันตกเนี่ยจะมีคุณภาพชีวิตดีกว่าคนในยุโรปตะวันออก โดยที่ตัวของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจะว่าด้วยเรื่องราวของเชื้อชาติ แล้วก็สีผิว โดยที่เอาเข้าจริงๆนะ หนังเรื่องนี้มันจะมีความคล้ายคลึงกับเกมหนึ่งเนี่ยที่มีชื่อว่า Grand Theft Auto ภาค4ที่บอกเล่าเรื่องราวของชายชาวยุโรปตะวันออกในวิถีชีวิตของโลกตะวันตกในช่วงยุคหลังสงครามเย็น โดยที่เอาเข้าจริงๆเนี่ยมันจะต่างกันก็คือแบบ ตัวของภาพยนตร์เรื่อง Three Colors Trilogy เนี่ยมันเป็นหนังที่ ตัวของคิสลอฟสกี้ใช่ไหมคิสลอฟสกี้เนี่ยเขาเป็นคนโปแลนด์ที่อาศัยอยู่ในฝรั่งเศส โดยที่เอาเข้าจริงเนี่ยในช่วงยุคแรกๆของคิสลอฟสกี้เนี่ยเขาเคยทำหนังให้กับทางโปแลนด์รวมถึงเคยทำซีรีส์เดคาล็อกแต่ต่อมาเนี่ยตัวของคิสลอฟสกี้เนี่ยเริ่มดังจากการที่ตัวเขาเนี่ยทำหนังเรื่อง Three Colors ไว้นะครับนั่นเอง โดยที่ตัวของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นหนังแบบ ถ้าเป็นแบบหนังตลกอะไรพวกเนี้ยแต่ก็แบบไม่ถึงขนาดตลกแบบโปกฮาอะไรขนาดนั้น แต่ที่แน่ๆเนี่ยหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในหนังที่น่ารักที่สุดที่เราเคยดูมาเลยทีเดียว การแก้แค้นของตัวของคิสลอฟสกี้เนี่ยก็ทำไปได้ผล แต่ทีนี้ก็ตามนะครับ ถ้าผมบอกตรงๆนะ หนังเรื่องนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในหนังที่น่ารักที่สุดเนี่ยที่ผมเคยดูมานะจากฝรั่งเศสไม่แพ้กว่า The Umbrellas of Cherbourg ซึ่งถ้าใครอยากดู The Umbrellas of Cherbourg เนี่ยก็สามารถกดไปที่ด้าน i ด้านขวาได้เลยนะครับโดมแปะไว้ ทีนี้เรามาพูดถึงคะแนนของหนังเรื่องนี้ดีกว่านะครับ Three Colors ตอน White ผมจะให้คะแนนประมาณที่ 8.9 คะแนนเต็ม 10 ไปเลยนะครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้ผมก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ แล้วหากมีข้อผิดพลาดประการใดผมจะขอมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วหากคุณชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Oam Film Critic ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย